เผยท่าทีคำตอบแมนใบเตยหลังถูกถามได้รับโอนเงินจากอภิรักษ์ไหม หลังจากที่วันนี้ สิบสี่ กันยายน หกห้า ใบเตยสุธีวรรณกุลชรหรือใบเตยอาสยามและดีเจแมนพัฒนพลมินทขินได้เข้าพบพนักงานสอบสวนกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาสามข้อหาฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกงในคดีลงทุนหุ้น Forex สาม ดี ก่อนวันนัดหนึ่งวันหลังจากที่ทั้งคู่ได้ชี้แจงกับพนักงานเสร็จสิ้นแล้วใบเตยและดีเจแมนก็ได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชน พร้อมทนายความว่าดีเจแมนขอตอบแค่สามคำถามเพราะทนายให้ตอบแค่นี้คำถามแรกทำไมถึงมาวันนี้ที่เรามาวันนี้ก่อนเพราะเรามารับทราบข้อกล่าวหาขอบคุณ ดี เอส ไอ ที่ให้เราชี้แจงเราก็เรียบเรียงหลักฐานได้พอสมควรแล้วสามารถพูดได้ประมาณนี้ขอโอกาสพนักงานสอบสวนในการรวบรวมหลักฐานมาตอบคำถามใหม่ในวันที่สามสิบกันยายนที่จะถึงนี้ใบเตยให้ทนายเป็นคนพูดค่ะ ทนายวันนี้มาแค่รับทราบข้อกล่าวหาแต่ว่าสิ่งที่พนักงานสอบสวนมีข้อสงสัยอะไรต้องขอโอกาสนิดนึงเพื่อรวบรวมหลักฐานที่จะมาตอบคำถามนะไม่ต้องกังวลเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายทุกอย่างครับข้อสงสัยหลักๆที่ ดี เอส ไอ ให้กับเราในวันนี้เราจะเอามาให้เขาก่อนวันที่สามสิบกันยายนส่วนใหญ่เป็นเรื่องเส้นทางการเงินหรือมูลทรัพย์สินที่เราลงทุนไป ผมตอบไม่ได้ครับในชั้นนี้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนครับมันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงขออนุญาตจริงๆครับเป็นเรื่องในสำนวนจริงๆครับทนายยืนยันใบเตยดีเจแมนเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้ไปชักชวนประชาชนร่วมลงทุน Forex สาม ดี ทนายผมยืนยันว่าลูกความของผมเป็นผู้บริสุทธิ์ครับแต่ขอโอกาสทางสังคมเท่านั้นเองที่จะให้ลูกความของผมได้ชี้แจงความจริงและข้อเท็จจริงของสำนวนครับ ดีเจแมนไม่ขอตอบได้รับโอนเงินมาจากอภิรักษ์โกธิหรือเปล่าบอกเป็นเรื่องเซนซิทีฟมาก ทนายข้อเท็จจริงนี้ผมขอจริงๆครับมันอยู่ในสำนวนแล้วครับ ดีเจแมนผมขอพูดนิดนึงตั้งแต่ครั้งที่แล้วจนถึงวันนี้มัน sensitive มากเพราะตอนแรกเราเข้าใจอย่างนั้นแต่บางทีมันยังมีอะไรที่ละเอียดอ่อนกว่าซึ่งเราก็ไม่รู้ในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้เข้ามาพูดคุยมากขึ้นกว่าเดิมเราก็รู้สึกว่าเราก็สบายใจในระดับหนึ่งแต่ถามว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆบางอย่างมันไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกที่มันไม่ใช่หรืออะไรอย่างนี้มันมีสิ่งที่ต้องเดี๋ยวมาดูกันอีกทีผมพูดได้แค่นี้จริงๆเห็นใจผมนะ ใบเตยเดี๋ยวจะเสียรูปคดี ทนายต้องขออนุญาตนักข่าวทุกคนด้วยนะครับพอดีว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ในสำนวนคดียันมีคำตอบชัดเจนกรณีรถซูเปอร์คาร์ของ ดีเจแมน ว่าได้มาได้มาทดแทนจากเงินลงทุน ทนายเรื่องนี้ขออนุญาตเป็นในสำนวนดีกว่าครับเดี๋ยวท่านจะรู้เองว่ามันคืออะไรขอให้ใจเย็นใจเย็นนิดนึงนะครับให้ลูกความผมได้พักนะครับ ยืนยันว่าไม่หนีทนายไม่ครับหลังจากที่เดินออกจากโต๊ะแถลงข่าวดีเจแมนก็ได้หันมาบอกสื่อมวลชนว่ารู้สึกสบายใจขึ้น